น้ำไหลเยี่ยมเลย
อืม
มันคือหยัง
ไม่รู้นะ
ขึ้นอีหลีแม่นบ่อืมโอ้โอกาสติดหลายอยู่รอบนี้รอบว่าหันมาเป็นจั่งซี้
อันนี้เคยอั่นผสมมาแล้วบ่ครับ
แม่นผสมปีกายแต่ว่าลูกมันน้อยๆอยู่นี่ ลูกมัน ปีกายลูกมันได้สองเดือนถึงสามเดือนมันขึ้น แต่ว่าหมอมาเบิ่งหมอก็ว่ามัน มันลงแล้ว แต่ว่าสมได้อยู่ว่าซั่นหมอเดชว่า
อืมแล้วข้อมดลูกมันอยากมีปัญหาครับ
ติ
อืม
ติ
ข้อมดลูกคด
ติอืม
เป็นห้องผสมติดไงขดเนาะ
หัวก็ขึ้นอีกนี่จ้า
ขึ้นหมดมือแต่ว่าขึ้นแต่เมื่อคืนเนี่ยมันเศร้าเดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้ลงแล้ว
แห้งมาทะลุเลย
ผู้ใดเนี่ย
อืม
แล้วมึงยันไหมไผมันใส่ตะปุ่มเลยสี่ก่อน
เล่นน้ำเล่นน้ำ
ตบมือเลยค่ะโชค
โอ้บังปีดลง
เล่นน้ำเล่นน้ำเร็วนี่ไหม
มันว่าจะสัตว์ดื้อหลายอยู่ซื่อๆเนี่ย
เล่นน้ำเร็วเล่นน้ำเล่นน้ำครับเล่นน้ำ
ใส่ตะปุ่มใส่ตะปุ่มเนี่ย
นี่นี่
บ่ต้องไปเอ็นลงเขาบ่มีผู้อยู่เขาเฮ็ดงานอยู่
เว้นเว้น
เรียนแต่นำใน
ว้ายไอ้ยายนี่เนี่ยยายนี่ไปทางไหนยายนี่หึยายนี่ไปทางไหนวะไอ้ยายนี่ทางไหน
จกขี้ดังแล้วมาเอาเข้าปากเจ้าของผู้ใดบอกผู้ใดสอน
บายเลย อย่าสร้างบ่เป็นหยัง
จกขี้ดังแล้วมาเอาเข้าปากเจ้าของ โอ้หมอนี่จกกระปกเอียะ
อย่าสร้างเอิ้นเอิ้นเอิ้น